ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม ขอขอบคุณเอนไซม์ลี่เป่า พลังมหัศจรรย์จากธรรมชาติเอนไซม์บำบัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับคนวันพุธนะครับเป็นกรณีพิเศษที่เอาระบบสุริยะจักรวาลขึ้นมาให้ชมแบบนี้เพราะว่าเกณฑ์ชะตาของท่านขึ้นอยู่กับ ระบบสุริยะจักรวาลหรือแรงดึงดูดของดวงดาวต่างๆนำมาคำนวณหาบทวิเคราะห์ต่างๆเกี่ยวกับดวงและฮวงจุ้ยวิธีการปรับแก้ก็ต้องแก้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ตามสนามพลังหรือสนามแม่เหล็กของโลกในการไหลในปีนั้นๆและนำมาคำนวณหาองศาและทิศทางแต่ตำแหน่งของดาวจรครับเป็นหลักสถิติในตำราโหราศาสตร์พื้นฐานทั่วไปที่นำมาเอ่ยอ้างและวิเคราะห์ทุกอาจารย์ดีหมดครับแต่ผมอาจารย์ธนวัฒน์ครับขอสืบสานเจตนารมณ์เหล่านี้กับครูบาอาจารย์ซึ่งในตำราพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อเป็นวิทยาทานแก่แผ่นดินครับตำแหน่งของคนดาวพุธครับวันพุธครับ ปีนี้ดาวพฤหัสยังคงควบคุมดวงชะตาของท่านคนวันพุธอยู่ การหมุนวนการหมุนเวียนลักษณะระบบสุริยะจักรวาลเป็นวงรีแต่ท่านมีการเดิน ที่ กลมบ้างเลี้ยวบ้าง คดบ้างแต่ท่านเป็นคนสุดยอดมากในเรื่องของความเก่งการพูดการจาครับปีนี้มีดาวดวงหนึ่งเข้ามาโคจรซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับดาวดวงอื่นมีอิทธิพลอย่างยิ่ง กับคนที่เกิดวันพุธก็คือดาวจันทร์ครับ เลยวันเกิดมาแล้วครับครั้งแรกมีลาภครับแล้วต่อไปอับโชคซึ่งหมายถึง เงินเข้าเร็วออกเร็ว การงานครับ ระมัดระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของงานอาจจะมีลอสเรื่องศัตรูคู่แข่งต่างชาติต่างเพศเป็นศัตรู ซึ่งหมายถึงเพศตรงข้ามจะนำความเดือดร้อนมาให้ท่าน หากท่านคบชาวต่างชาติซึ่งไม่ใช่ คนรู้ใจก็จะมีเรื่องมีราวกันพอสมควรจากคำพูดคำจา เกี่ยวกับการจัดระเบียบหรือการ ทำงานครับเพราะดาวพฤหัสจรดาวจันทร์ ทำงานเป็นว่าเล่นเลยนะครับไม่มีเวลาพักผ่อนเพราะดาวจันทร์ตรงนี้ระมัดระวังเรื่องผิวแพ้ง่ายด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญเรื่องความรักต้องถนอมน้ำใจกันนิดหนึ่งนะครับเรื่องคำพูดคำจาเพราะท่านพูดมากไปนิดหนึ่งสำหรับปีนี้ สนามแม่เหล็กส่งผลกับก้านสมองของท่านทำให้มีความหงุดหงิดเกิดขึ้นในปีเกิดหากเป็นสตรีนะครับสำหรับคนวันพุธจะผิวแพ้ง่ายครับสองก็คือน้ำตาจะไหลออกมาเองเจ้ายศเจ้าอย่างขี้งอนในปีนี้ผู้ชายก็คล้ายคลึงกันครับโกรธโมโหด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ แต่เป็นคนตรงอยู่เสมอๆเพราะฉะนั้นจะใช้คำพูดเป็นใหญ่และพูดแบบไม่ค่อยคิดระมัดระวังในปีนี้ด้วยนะครับวิธีการปรับแก้ดาวจันทร์ครับ หาของสวยหาของงามหาของใดก็ได้ซึ่งเกี่ยวกับสีทาบ้านไปบริจาคสถานสงเคราะห์ เด็กครับเกี่ยวกับเด็กเลยนะครับเน้นหนัก โรงเรียนที่ด้อยทุนทรัพย์ซื้อสีไปบริจาคนะครับความสวยความงามต่างๆทาให้ ดูสดใสจะส่งผลถึงท่านในเกณฑ์ชะตานี้ทำให้ทุกอย่างอ่านคนออก เรียกคนใช้ถูก ผูก ใจกับคนที่รักเป็นเห็นไหมฮะทั้ง3ข้อคล้องจองกันคนวันนี้รักงานครับการพูดการจาดีครับระมัดระวังเรื่องการผิวแพ้ง่ายเรื่องอากาศต่างๆที่จะมีผลแก่ร่างกายของท่าน สร้างกุศลนะฮะในเรื่องของการนำสีไปบริจาคนะครับนำของสวยๆงามๆไปบริจาคที่วัดเป็นดอกไม้ เป็นธูปเทียนก็ได้นะครับ เป็นทองเปลวก็ได้นะครับไปบริจาคที่วัดแล้วกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เมื่อเข้าวัดเข้าวาก็เอาอาหารการกินไปถวายท่านด้วยนะครับเท่านี้แหละครับเป็นการส่งเสริมดวงชะตาไปในทางที่ดีขึ้นสิ่งที่สำคัญที่สุดผมอยากให้ท่าน ไปสถาน ปฏิบัติธรรมที่สตรีไปถือบวชเป็นชี ไปไม่ได้ไปทำอย่างอื่นนะครับเพราะคนอย่างท่านมีเสน่ห์ไปเพื่อบริจาคข้าวสารอาหารแห้งอันพึงมีนะครับหรือไปปฏิบัติธรรมในสถานที่ต่างๆนะครับเพราะตำแหน่งดาวบริหารแบบนี้สามารถเคลื่อนออกได้โดยไม่รู้ตัวทิศที่สำคัญครับทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับให้ ติดไฟเลข8เหมือนอายุที่ผ่านมาก็คือ37ปีนะครับจุดเทียมหอมบริเวณนี้แต่ทิศที่กำลังจะให้ท่าน ทำดังต่อไปนี้คือทิศใต้ท่านย้ายไปนอนบริเวณทิศนี้นะครับและจัดวาง สะอาดสะอาดด้านนอกติดระบบแสงสว่างนะครับจัดถ้าเป็นห้องพระยิ่งดีหาพระทองเหลืองมาวางนะครับ แค่นี้แหละครับเป็นการปรับแก้ฮวงจุ้ยและดวงช่วงหน้าครับ39ปีคนวันพุธเกิดอะไรขึ้นการเงินการงานความรักเป็นเช่นไรติดตามต่อกับผมอาจารย์ธวัฒน์ในช่วงหน้าครับ
ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม
เบาหวาน ความดัน โรคหัวใจ ภูมิแพ้ มะเร็ง โรคต่างๆ เหล่านี้อาจเกิดกับชีวิตเราได้ตลอดเวลา เพราะคนเราเมื่ออายุมากขึ้น การสร้างเอนไซม์ในร่างกายเราเองก็จะลดน้อยลงตามธรรมชาติ การพร่องเอนไซม์ทำให้กระบวนการฟื้นฟู ซ่อมแซม และสร้างเซลล์ใหม่ของร่างกายบกพร่อง อันเป็นที่มาของโรคแห่งความเสื่อมทั้งหลายแก่ร่างกายเร็วกว่ากำหนด อาการที่แสดงให้เห็นว่าร่างกายคุณกำลังขาดเอนไซม์ 1. รู้สึกเหนื่อยเพลียจากการกินอาหารมื้อหนัก 2. อ่อนเพลียประจำ 3. ท้องผูก 4. ท้องอืด จุกเสียด แน่นท้องเป็นประจำ 5. มีกลิ่นปาก 6. ภูมิแพ้ง่าย แผลหายช้า ปัญหาต่างๆทั้งหมดเหล่านี้ เราสามารถชดเชยได้ด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ลี่เป่าเอนไซม์ ลี่เป่าเอนไซม์เป็นเอนไซม์บำบัดคิดค้นด้วยภูมิปัญญาของคนไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ได้จากพลังมหัศจรรย์จากธรรมชาติ ส่วนประกอบที่สำคัญ 1 แคปซูล สาหร่ายสไปรูลิน่า คุณสมบัติให้โปรตีนคุณภาพสูง งาดำบดอบแห้ง จมูกข้าวสาลี รำข้าวกล้อง และยังอุดมไปด้วยเอนไซม์ที่สกัดจากต้นกล้าพืชอีก 20 ชนิด ลี่เป่าเอนไซม์เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน ภูมิแพ้ ระบบหลอดเลือดหัวใจ ผู้ที่มีปัญหาระบบทางเดินอาหารผิดปกติ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันมะเร็ง หากท่านต้องการฟื้นฟูร่างกายให้สมบูรณ์ ปกป้องสุขภาพของท่านให้ห่างไกลจากโรคแห่งความเสื่อมทั้งหลาย ต้องลี่เป่าเอนไซม์เท่านั้น
ป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะที่3เป็นอาหารเสริมที่ว่าหายเร็วมากฟื้นตัวเร็วมาก
เดิมก็เป็นโรคเบาหวานนะฮะก็หลังจากทาน เอนไซม์ที่เป่าขึ้นมาก็อาการก็ดีขึ้นคือช่วยสุขภาพได้ดีนะ
ผมเป็นโรคหลายโรคทั้ง3โรคโรคริดสีดวง โรคภูมิแพ้ แล้วก็โรคเกาต์ตอนที่ไม่ได้กินดีเป่าเนี่ยผมต้องเอายาโรงพยาบาลมาพ่นอยู่ตลอดเวลากินยาตัวนี้เข้าไปเนี่ย ยาพ่นตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใช้แล้วจังกับผมเนี่ยตอนนี้ร่างกายผมตอนนี้รู้สึกดีขึ้นมากเลยมันผิดกับเมื่อก่อน
โรคเบาหวานมา2 ปีกว่าแล้ว แล้วก็โรค หืดโรคหอบเป็นกรรมพันธุ์นะครับ แล้วก็เป็นไซนัสมาทานรีเป้าแล้วก็ทานมาเดือนแรกก็รู้เลยครับดีแล้วตอนนี้ก็ทานมาเรื่อยๆถ้ารีเป้านี้ดีผมรับประกันได้ครับ
ป่วยเป็นโรคมะเร็งครับเป็นมะเร็งที่เพดานปากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลี่เป่านะครับ ให้ได้รู้จักแล้วก็ให้ได้ทานมานะแต่นั้นมีอาการที่ดีขึ้นมากๆครับ ทุกครั้งที่ไปหาคุณหมอนี่แผลผ่าตัดหรือแผลในปากเนี่ยยังมีจน เห็นได้ชัดแล้วก็คุณหมอก็ตรวจดู ส่องกล้องก็ไม่พบว่ามีเนื้อร้ายอะไรตอนนี้ไม่ต้องทำการฉายแสงแล้วผลิตภัณฑ์ลี่เป่านี้ได้ให้ชีวิตใหม่กับผมจริงๆครับ
ถ้าเจอรีบเป่าแล้วรีบทานเลยค่ะดีจริงๆนะคะ
ทานลี่เป่าเป็นประจำเหมือนดิฉันนะคะทุกคนจะมีสุขภาพดีและมีผิวพรรณดีสวยงามค่ะ
ทุกเสียงต่างยืนยันในคุณภาพว่าลี่เป่าเอนไซม์ดีต่อสุขภาพจริง
โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุกบรรจุ 100 แคปซูล ราคา 1,200 บาท พิเศษสุด 3 กระปุกเพียง 2,500 บาทเท่านั้น ด่วน สั่งซื้อได้ที่โทร 081 755 2291 081 755 6061